นี่คือสิ่งที่ไม่ควรคิดเรื่องของกรรมที่ลึกเกินกว่าที่เราจะเดาได้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ขอชวนทุกคนมานั่งฟังกันแบบ สบายๆ เรื่องที่เราจะคุยในวันนี้นะครับ ฟังดูแล้วเหมือนง่ายๆ แต่ลึกกว่าที่เราจะคิด ชื่อหัวข้อว่า สิ่งที่ไม่ควรจะคิด ฟังดูแล้วอาจจะงงหน่อย ที่เราจะต้องไม่คิด แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ แต่นี่แหละ คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าเตือนไว้ว่า มีบางอย่างบางเรื่อง ต่อให้ฉลาดแค่ไหน คิดไปก็พัง คิดไปเราก็หลง คิดไปก็เป็นบ้าได้เลย พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า อจินไตยสี่อย่างที่ไม่ควรคิด ผู้ที่คิด จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นคนบ้า และก็เป็นคนที่ลำบากเปล่า คำว่าอจินไตยนี่ก็แปลว่า เรื่องที่ไม่ควรคิด หรือ คิดไปก็ไม่รู้ว่าจะคิดไปทำไม มีอยู่สี่อย่างก็คือ เป็นเรื่องของพุทธวิสัย คือเรื่องของพระพุทธเจ้า คือความสามารถของพระพุทธเจ้าเนี่ย อย่างเช่นว่า ทำไม ถึงระลึกชาติได้หลายชาติจัง ทำไมพระพุทธเจ้า ถึงรู้ว่าคนนี้เกิดมาเนี่ยเป็นอะไรยังไงอยู่ ลองนึกดูสิครับว่า เราเนี่ยเป็นคนธรรมดา แต่จำไว้ว่าเอากุญแจรถตรงตัวเองเนี่ยไว้ตรงไหนเนาะเมื่อคืนเนี่ย เรายังลืมเลย แล้วเราจะไปตามคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย รู้ชาติก่อนชาติหลังได้ยังไง บางคนนี่ก็เอาไปเดา เอาไปตีเลข เอาไปทำนายชะตา สุดท้ายก็ หลงทางไกลจากธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อมาเรื่องที่ไม่ควรคิดก็คือเรื่องของ ฌานวิสัย ก็คือเรื่องของผู้ที่มีฌาน คือผู้ที่ เขาฝึกสมาธิจนถึงขั้นสูง คนที่ไม่เคยเข้าฌานนี่ก็จะ ไปนั่งเทียนคิดว่า อ๋อ เขาคงจะเห็นนิมิตเป็นแบบนั้นเองแบบนี้เอง เพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลที่เขาปฏิบัติแล้วก็เข้าถึง เขาเรียกว่าปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนเนี่ย บางคนก็เลยคิดว่าเออคิดไปพูดไปก็มั่ว เหมือนคนที่เราไม่เคยว่ายน้ำอะนะ แต่พยายามอธิบายว่าการไปว่ายน้ำในแม่น้ำกับไปว่ายน้ำในทะเลเนี่ย มันมีความต่างกันยังไง สุดท้ายก็ได้แต่ลอยคอในจินตนาการพูดไปอย่างนั้นนะ แต่ไม่ได้ลงมือทำ นี่ก็คือคิดไปฟุ้งไปเรื่อยๆ ในเรื่องของวิบากแห่งกรรมนี่คือข้อที่สาม พระองค์บอกว่า เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เด็ดสุดเลย เป็นเรื่องที่คนชอบคิดว่า ฉันทำบุญแล้วทำไมฉันยังลำบากอยู่เนาะทำไมคนนั้นเลวแต่รวยจังเลย บางคนทำเลวมากเราก็เห็นว่าเขารวยขึ้นรวยขึ้นอย่างเงี้ย บางทีมาตัดพ้อกับตัวเองว่า ฉันก็ช่วยคนอื่นมาเยอะเหมือนกันนะ แต่ทำไมทำไมฉันโดนหักหลังและทำไมฉันถึงไม่ค่อยมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย แย่ลง อันนี้เรื่องของกรรมมันซับซ้อนนะครับ ยิ่งกว่าสูตรอาหารพันอย่างด้วยซ้ำไป มีทั้งกรรมเก่า กรรมใหม่ กรรมที่ทำร่วมกับคนอื่น ผลของกรรมบางอย่างเนี่ยก็มาในชาตินี้ บางอย่างมันก็มีนาในชาติต่อๆไป บางอย่างเนี่ยเราก็รอเจอเวรกรรมเก่ามาชนกันกับกรรมใหม่ เพราะอย่างนั้นนะอย่าไปคิดให้มันเปลืองใจเลย ทำดีไปเถอะ ขอให้มั่นใจว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะหนีกฎแห่งกรรมไปได้ สุดท้ายเรื่องของความคิดก็คือ โลกจินดา ก็คือความคิดที่อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ จักรวาลนี้มันเกิดมาได้ยังไงเนาะ โลกมันมีที่สิ้นสุดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าวิญญาณนี่ถ้ามันออกจากร่างเนี่ยมันจะไปไหนเนี่ย ไอ้คำถามเหล่านี้พุทธเจ้าบอกให้ชัดเจนเลยว่า คิดไปมันก็เท่านั้นแหละ เหมือนมดเนี่ยจะเข้าใจเขาวงกตของจักรวาลได้ยังไง เอาเวลาไปทำสิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิตตอนนี้จะดีกว่า ทุกวันนี้มีคนมากมายพยายามที่จะหาวิธีแก้กรรม ไปบนวานศาลกล่าวไปไหว้ ไปเป่ากระหม่อม จนทำให้คนเสียเงินเสียทองไปเยอะ มิจฉาทิฏฐิมีความหลงผิดเห็นผิด โดนหลอกไป ลืมดูตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่ ทำดีหรือยัง บางคนก็ไม่ยอมรับผลกรรมของตัวเองก็ไปหาหมอดู ไปถามคนทรงแต่ไม่ถามตัวเองว่า ไอ้วันนี้ในแต่ละวันเนี่ย เราใช้ชีวิตของเราดีหรือยังเนี่ย เที่ยวแต่ไปแสวงหาสิ่งอื่นภายนอกอยู่เลย ธรรมะนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรหรอก ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นอกตัว แต่คือเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ แค่เรารู้จักหยุดคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด และก็ให้เราไปลงมือทำในสิ่งที่ควรทำ เกิดเป็นคนนี่นะ ไม่ใช่เพื่อเกิดมาเพื่อมานั่งเดาอดีต เรามาสร้างอนาคตปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็ไม่หวังผลแห่งกรรมที่เราหว่านเมล็ดลงไปแล้ว เอ๊ะ พรุ่งนี้เราจะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ อย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ไม่ควรคิด ทำไมพระพุทธเจ้า ถึงห้ามคิด เรื่องพวกนี้ ทั้งหมดคือธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงๆจากพระโอษฐ์ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยหลงทาง ไม่หลงคิดในสิ่งที่เกินวิสัยของมนุษย์ เราอาจจะไม่ต้องเข้าใจทุกเรื่องของกรรมก็ได้ แต่เพียงเราเข้าใจว่า ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วมันก็ย่อมได้รับกรรมชั่ว และกล้าที่จะรับผิดผลของการกระทำของตัวเอง เท่านั้นก็พอแล้วแหละ อย่ามัวแต่หาทางลัดแก้กรรมให้หันมาสร้างกรรมดีด้วยใจที่บริสุทธิ์สติที่รู้ทัน จำไว้นะ ชาตินี้เกิดมาได้เป็นคนนี่ก็ถือว่าเรามีวาสนาแล้ว แต่ถ้าอยากเป็นคนที่ไม่อยากตกต่ำในชาตินี้และชาติหน้าก็ต้องมีปัญญาและก็ลงมือทำกรรมดีด้วยตัวเองเถอะ ขอบคุณผู้ที่ร่วมฟังกันจนจบวันนี้ขอให้เสียงธรรมนี้เป็นแสงนำทางใจให้ทุกวันของคุณเนี่ยเบาสบายใจ มีสติในทุกๆลมหายใจ พบกันใหม่ตอนหน้า ในคลื่นเสียงธรรมแบบบ้านๆสวัสดีครับ